สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ชมดงชมไพร ชมพืชพันธุ์ไม้ต่างๆที่มีอยู่ในป่า ผมมาเจอกับ ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ครับ ยังสงสัยอยู่ว่าจะใช่ต้นรากสามสิบหรือเปล่า คือลักษณะจะเป็นไม้เลื้อยครับ แล้วก็จะมีหนามตามกิ่งตาม ตามกิ่งนะครับหรือว่าก้านเนี่ยครับ ใบจะเล็ก จะมีหนามตามก้าน ก็ไม่รู้ว่าจะใช้รากสามสิบหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นรากสามสิบเขาก็จะมีหลายชื่อ เช่นผักชีช้าง สามร้อยราก หรือว่าสามร้อยผัวหรือว่าสาวน้อยร้อยผัวอะไรแบบนี้ครับ แต่ก็ยังลังเลสงสัยว่าจะใช่หรือไม่ใช่ อันนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใด รู้จัก ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับจะได้เผยแพร่ให้กว้างขวางต่อๆไปครับ อันนี้ก็ยังไม่ไม่ขอพูดถึงสรรพคุณอะไรครับเพราะยังสงสัยอยู่ว่าจะใช่หรือเปล่า เพราะไม่เคยเห็นต้นจริงนะครับเคยเห็นแต่ในรูป พอมาเจอแบบนี้เราก็เลยยังสงสัยอยู่ครับ ใบจะเป็นใบเล็กๆใบฝอยๆ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ได้ดูได้ชมกันครับ ต้นไม้ที่ไม่ค่อยคุ้นตา แต่ว่ามีลักษณะคล้ายต้น รากสามสิบ หรือว่าผักชีช้าง หรือว่าสามร้อยรากถ้าใช่นะครับก็จะมีหลายชื่อ แล้วเขาก็มีสรรพคุณดีเด่น ในทางรักษาโรคต่างๆ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ